สวัสดีครับ ppfamily ครับคลิปดีมีสาระคลิป แนวทางการเลือกซื้อสินค้าของน้องๆของพี่ๆ ของทุกๆคนที่จะต้องดูคลิปนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งพัน ฝากคนนะครับ หนึ่งพัน คนแล้วก็กัดสวัสดี แม่บุญล้อมนะครับแล้วก็สวัสดีป้าเต้นะครับ เอฟ ซี ตัวโยงเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว หลายๆคอมเมนต์นะครับที่ถามกันเข้ามาใน น้องๆนักศึกษาวิชาทหาร น้องๆรดนะครับว่า ใส่รองเท้าแบบมีซิป ผิดกฎระเบียบไหม คอมแบท หน้าตามเป็นยังไง จังเกิลเป็นยังไง การแต่งกายของชั้นปีที่หนึ่งแต่งยังไง อุปกรณ์ภาคสนาม มีอะไรบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยว จะคุยให้หมดเลยนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานนะครับหลายหลายวันครับหลายอาทิตย์นะครับที่ไม่ได้ทำคลิปก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ติดงานงานเยอะมากครับทั้งออนไลน์ ทั้งหน้าร้านทั้งเพจนะครับก็ งานเยอะดีแล้วครับก็ยุ่งหน่อยช่วงนี้ <laughs> มามาดูอะไรเข้าเรื่องเลยครับมา เอาคำถามที่หนึ่ง รองเท้าจังเกิลรองเท้าคอมแบท รองเท้าคอมแบทซิปใช้ได้ไหมนะครับนี่มาเอากล้องมานี่ครับ นี่ครับรองเท้าคอมแบทซิป มันก็จะมีซิปที่นี่ครับนี่ นี่นี่ครับคอมแบทซิปคอมแบทก็จะเป็นตัวหนังล้วนนะครับหนัง ล้วนแล้วก็จะมีซิป นี่นะครับ อ่ะ คอมแบทคอมแบทซิปต่างกันตรงที่ว่า มีซิป กับไม่มีซิปนะครับนี่ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับใช้ได้ครับใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่า ระเบียบ มีอยู่ก็จริงแต่สามารถลดหย่อนผ่อนหนัก ลดหย่อนตามระเบียบได้นะครับยืดหยุ่นได้นะครับไม่ฟิตไม่ ไม่เจาะจงว่าเออคุณต้องเอาคอมแบทนะ คุณต้องเอาจังเกิลนะเอาแบบมีซิปนะครับ ไม่ได้ฟิตถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถามผมถามหน่อยถ้าเกิด น้องใส่รองเท้าเบอร์สี่หก สี่เจ็ดอย่างเงี้ย มันมีแบบมีซิปเนี่ย ครูจะว่าไหม ครูจะรับผิดชอบไหมว่าเออน้องไม่ได้นะ เราสามารถลดหย่อนได้นะครับก็ คำตอบก็คือใส่ได้ครับ ใส่ได้แต่ผิดระเบียบ แต่สามารถบอกให้ผู้ฝึกหรือครูฝึกหรือ อาจารย์เขาให้ฟังได้แล้วว่ามันไม่มีหาไม่ได้ อะไรยังไงก็ว่าไปครับ โอเคนะครับอ่ะ ตัวนี้จบนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวจังเกิล จังเกิลผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเคยลงไปแล้วว่าจังเกิลก็จะเป็นตัว รองเท้ากึ่งผ้ากึ่งหนังนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นจังเกิลของทบนะครับ นี่นะครับ จังเกิลทบนี่เห็นไหม นะทบ นิ่มคุณภาพดีนะครับ ตัวนี้ถูกระเบียบใช้ได้ ใช้ได้และอย่าง support ดีนะครับน้ำหนัก ก็โอเค แต่ตัวนี้ผมแนะนำตรงที่ว่ามันนิ่ม มีความ support สูงนะครับนี่ นี่นะครับตัวนี้เลยครับจังเกิล แต่อาจจะหนักไปหน่อยสำหรับน้องๆนะครับ นะ โอเค รองเท้าก็จบนะครับ สรุปใช้ได้ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ทางที่ดีแนะนำให้เอาเป็นแบบ combat นะครับ โอเคนะครับ combat ก็ได้ jungle ก็ได้นะครับ ขออย่าให้มีซิป แต่ถ้ามีซิป หนึ่งพื้นที่ตรงนั้นของน้องๆมันไม่มีของหรือหาไม่ได้ผู้ผู้ปกครองก็สามารถเลือกได้นะครับ มาต่อกันอ่านี่จบนะครับรองเท้าจบไปเอาตากล้องเอารองเท้าลงหน่อย เอารองเท้าลงไป ไปครับ ไปครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู คำถามต่อไปนะตากล้องนิ้วบังนิ้วบังมือบังกล้องไหม อ่าเดี๋ยวต่อไปดูชุดครับ ไปเดี๋ยวดูชุดเดี๋ยวไปแยกออกข้างนอกนะ อ่ะมาครับ ชุดฝึก ชุดฝึกของทางร้าน เกษมนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวผ้าซีโต้นะครับ ใช้ได้ ไม่ผิดระเบียบนะครับ คำถามก็มีว่าผู้ปกครองถามว่าทำไมสี สีไม่เข้ม สีอ่อน สีจางมันขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละพื้นที่ของโรงเรียนที่ไปสั่งตัดหรืออาจารย์สั่งมานะครับว่าไป ดิวกับร้านไหนมานะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่ แบบใหม่นะครับก็จะเป็นตัวปล่อยชายสี่กระเป๋า ตัวนี้ผมจะพับแขนมาแล้วนะครับ นี่พับแขนไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ เข็มขัดสนามเข็มขัดสนามสายโยงบ่าหรือสายเก่งนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าข้างนะครับ เออเห็นไหมกล้องมา กระเป๋าข้างนะครับแบบใหม่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ อ่ะโอเคครับ ผู้ปกครองก็สามารถสั่งทางร้านได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม ห้า เก้า สอง ครับหรือเบอร์โทรผมเลยศูนย์ เก้า สองครับ สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หก แทงโพลิสครับนี่ โอเคนะครับตัวนี้ของทางร้านก็จะเป็น เป็นขนาดตามไซส์เลยตาม สำเร็จรูปเลยแค่น้องๆบอกมาว่า เอวเท่าไหร่หน้าอกเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวที่เหลือทางร้านจัดการให้นะครับ โอเคครับ อ่ะ ต่อไปครับ อ่าต่อไป คำถามที่สาม คำถามที่สาม อุปกรณ์ภาคสนาม ของน้องๆชั้นปีที่สองนะครับจะไปเข้าค่ายเขาชนไก่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ผม พามาดูอีกมากล้องมานี่ อุปกรณ์ภาคสนามนะครับก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ยังชีพนะครับก็มี หลักๆเลยครับชั้นปีที่หนึ่ง ชั้นปีที่หนึ่งนะครับเป้สนามนะครับ แนะนำ ให้ผู้ปกครองหาแบบสีเขียวขี้ม้านะครับอย่าเล่นพวกลายดิจิตอล นี่นะครับดิจิตอลหรือพรางเก่าพรางใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำนะครับแนะนำเฉพาะ รุ่นที่ขึ้นไปแล้วนะครับนี่ของน้องปีหนึ่งนะครับก็จะประกอบด้วย เป้สนามนะครับ ดาวชีทครับ หรือแผ่นปูรองนอนนะครับนี่แผ่นปูรองนอนนะครับ ต่อไปจะเป็นเข็มขัดสนามนะครับหากต้องดูใกล้ๆครับ นี่ครับเข็มขัดสนาม สายโยงบ่าหรือสายเก่งนะครับ กระติกน้ำ กระติกน้ำผู้ปกครองที่สั่งมานะครับตรวจสอบดูตัวนี้นะครับกิ๊บ นี่ตรวจสอบดูกิ๊บนี้นะครับสไลด์ได้ไหมดึงได้ไหมนะครับนี่ตรวจสอบด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไป ใช้ไม่ได้นะครับดึงไม่ได้ดึงไม่ออกครับนี่ตรวจสอบด้วยนะครับ เสียงก็จะดังหน่อยครับ <laughs> ปิดร้านเมื่อกี้เองอ้าวก็เอาใจคุณแม่บุญล้อมครับว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันต้องไป ไปดู ก็เก็บร้านนะครับ มันก็รถก็จะดังหน่อยนะ อ่ะมาต่อครับ หลักๆต่อไปก็จะเป็นนี่ครับถุงนอน ถุงนอน นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแกะให้ดูเลยนะครับ ถามมาหลายคนว่าถุงนอนยาวเท่าไหร่ ว่ายาวเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ของทางร้านเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ จะยาวหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ทนทนดูไปหน่อยครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะมาต่อครับ ถุงนอนครับถุงนอน แนะนำ ให้ผู้ปกครองหาเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับอย่าเอาเป็นสีแดง สีน้ำเงินหรือสีนอกเหนือจาก นี้นะครับนี่ อ่า ถุงนอนถุงนอนทางร้านครับนี่อ่ากล้องแพนไป ส่องลงล่างด้วยนะครับ อ่านี่นะครับถุงนอนจะมีโม่งคลุมหัวด้วยครับมีฮูด นี่ครับ โอเค มา ความกว้างครับความกว้างความกว้างก็จะอยู่ประมาณเอาประมาณครับ ประมาณเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ความยาวผมจะเฉลี่ยเอานะครับ ความยาวครับความยาวอยู่ที่เมตร เมตรหกสิบหกสิบนะครับ เจ็ดสิบหกคูณ เมตรหกสิบนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ นอนไว้นอนกลางคืนตัวนี้จะมีซิปด้วยนะครับนี่กล้องดูครับ ซิป สภาพ แอเรียพื้นที่หรือสภาพภูมิอากาศนะครับมันหนาว เราก็ไปนอนข้างในครับมันจะ อบอุ่นให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายดีตัวนี้นะครับ นี่ครับ อากาศร้อนอากาศร้อนเราก็เปิดซิปออกนะครับทำเป็น แผ่นรองนอนก็ได้เป็นปูรองนอนนะครับนี่ถ้าร้อนเราก็ปูนอนเลย นี่ครับ แล้วก็เอาตัวเป้สนามมาทำเป็นหมอน เป็นหมอน หนุนนอนนะครับ โอเคครับ นะครับ ก็ถ้าพี่ๆน้องๆผู้ปกครองท่านใดสนใจก็ติดต่อทางร้านได้นะครับติดต่อ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หกนะครับ Tank Police นะครับก็ บอกว่ามาจาก ppfamily นะครับระบุให้ผมด้วยนะครับได้แยก แยกแล้วคงจะลดให้นะครับ อ่ะโอเคครับก็ คำถามก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเค ครับ ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ